สวัสดีค่ะ ไม่ว่าเราจะพูดถึงยุคไหน เพลงป๊อปก็เป็นแนวเพลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ครองชาร์ตมาโดยตลอด มีอยู่ช่วงหนึ่งที่สหรัฐเคยมีฉากเพลงป๊อปร่วมกับศิลปินระดับโลกอย่าง Britney Spears เอ็น เอส วาย เอ็น ซี และ Christina Aguilera แต่ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา การแสดงในต่างประเทศก็ได้เริ่มขยายครอบงำวงการเพลงป๊อป เนื่องจากมีศิลปินต่างชาติจำนวนมากที่ประสบความสำเร็จในดนตรีกระแสหลักเพิ่มขึ้น ซึ่งในปัจจุบันนี้ในแง่ของความบันเทิง ก็ไม่มีใครแสดงเพลงป๊อปได้ดีเท่ากับศิลปินเกาหลีแล้ว เพลงป๊อปของเกาหลีหรือ K-pop ได้ค่อยๆสร้างแรงดึงดูดตั้งแต่สมัยของกังนัมสไตล์ และตอนนี้ได้กลายเป็นแนวเพลงที่ร่ำรวย สร้างมูลค่าอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ต้องขอบคุณกลุ่ม K-pop อย่าง บี ที เอส และ Girls' Generation ที่ช่วยขับเคลื่อนวงการ ปัจจุบัน บี ที เอส ได้ก้าวเป็นกลุ่มบอยกรุ๊ป K-pop ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มศิลปินหญิงก้าวขึ้นมามีชื่อเสียง สร้าง Impact ไปทั่วโลก ซึ่งก็ไม่ใช่ใครอื่น นอกจากกลุ่มสี่สาว BLACKPINK สำหรับสี่สาว Lisa เจนนี่ โรเซ่ และจีซู ได้สร้างผลกระทบอย่างมากต่อเพลงป๊อปในช่วงเวลาที่พวกเขาอยู่ในวงการนี้ มาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก โดยการออกอัลบั้มสตูดิโอ สอง อัลบั้ม อัลบั้มแสดงสด สี่ อัลบั้ม อีกทั้งยังมีภาพยนตร์ BLACKPINK เป็นของตัวเองด้วย ปัจจุบันพวกเธอเป็นนักแสดงสาวชาวเกาหลีที่ติดอันดับสูงสุดใน Billboard Hot หนึ่งร้อย ได้สร้างสถิติโลกกินเนสถึง สอง รายการ อีกทั้งพวกเธอยังมีมูลค่าสุทธิมากที่สุดในวงการ สำหรับ BLACKPINK ถึงแม้ว่ามันอาจจะดูราวกับว่าเพิ่งก้าวเข้าสู่วงการ K-pop แต่จริงๆแล้วทั้ง สี่ คนมีมานานกว่าทศวรรษแล้ว ซึ่งกลุ่มได้ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบ ภายใต้ค่ายเพลงเกาหลีใต้ วาย จี Entertainment โดยช่วงเริ่มต้น พวกเธอได้ฝึกฝนและอัดเพลง ก่อนที่จะเปิดตัวโปรเจกต์แรกของพวกเขา Square One ในปี สองพันสิบหก ตั้งแต่นั้นมาวงก็ประสบความสำเร็จอย่างมากในเอเชีย และตอนนี้ก็กลายเป็นวง K-pop หญิงที่โด่งดังที่สุดในระดับโลกแล้ว และนี่ค่ะก็เป็นบทความพูดถึงความนิยมการเติบโตในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาของสาวๆ BLACKPINK จาก We Got This Cover ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ฟังเช่นเคย ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ